สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าใครที่จะสั่งวิตามินลดต้นแขนต้นขาเนาะแล้วก็โสมเร่งขาวนะคะ2ตัวนี้นะก็สามารถสั่งได้เลยนะคะก็คือสั่งได้จนถึงวันอังคารนี้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะไปเอาของแล้วก็เนื่องจากว่า ตัวที่น้ำใช้อยู่อ่ะมันใกล้คือมันใกล้จะหมดแล้วนะคะแล้วทีนี้ก็คือมันไม่มีใช้แล้วมันจะไม่มีใช้แล้วน้ำต้องไปเอาของละแล้วตัวที่น้ำเคยตอนแรกปกติน้ำซื้อมาน้ำจะซื้อมาเป็นแบบว่ายกอะคือแบบว่ายกจำนวนมาเพราะว่าปกติอะตัวเองเป็นคนที่ใช้ครีมเยอะอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าเวลาเอามาเนาะบางทีก็เหมือนแบบว่าใช้ดีก็คือเวลาใครถามเนี่ยเหมือนก็บอกต่อแล้วก็ซื้อมาเผื่อแบบคนที่เขาถามคนที่เขาอยากได้นะคะแล้วก็มาซื้อทางน้ำเนี่ยก็คือแบบว่าให้ราคาที่แบบว่าเหมือนแบบว่า ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะก็คือแบบเหมือนคล้ายๆเอามาหารกับน้ำอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็คือ ปกติน้ำจะซื้อมาหลายตัวเหมือนซื้อมาเอาง่ายๆเหมือนซื้อมาแล้วซื้อมาเผื่อด้วยกันเผื่อคนที่อยากจะใช้แบบเนี้ยน้ำก็จะไปซื้อมาเนาะใครที่แบบว่าอยากจะใช้อ่ะ ก็สามารถที่จะสั่งเข้ามาได้เลยนะคะจนถึงวันอังคารนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะไปเอาละตอนนี้ไม่มีของใช้แล้วค่ะคือถ้า จะประมาณ วันพรุ่งนี้เมื่อวันพรุ่งนี้สิประมาณวันพรุ่งนี้แหละก็น่าจะหมดแล้วเพราะว่า เหลือน้อยมากเลยอะ แล้วก็คืออยากจะใช้ต่อปฏิปต่อเพื่อว่า มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะได้แบบว่า เห็นผลโดยชัดเจนเพราะว่าไม่อยากหยุดถ้าหยุดมันก็เหมือนต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันแต่ก็มีคนแบบว่าพูดกันมาเยอะเนาะว่าแบบว่าขาวขึ้นแล้วก็ ดูตัวเล็กลงไปนะคะก็คือปกติน้ำจะเป็นคนที่เอวเล็กอยู่แล้วอะแล้วพอมาเจอยาที่มันใช่สำหรับเราด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็คือบวกกับที่แบบเราก็ดูแลเรื่องอาหารเรื่องไหนที่น้ำบอกไปตอนคลิปแรกๆนะคะก็คือมันทำให้แบบว่าปกติที่เอวเล็กก็คือมันเล็กลงอีกอะเดี๋ยวไว้ว่า ถ้าเขาเรียกว่าไงอะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่า ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไงอะเนาะ ถ่ายลงอาจจะลงในพวก Facebook หรือพวก Instagram นะคะก็ไปติดตามดูได้นะแล้วก็ มันอาจจะไม่ได้แบบเห็นผลแบบโหปกติขนาดนี้แล้วแบบเล็กลงมาขนาดนี้มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมันอาจช่วงแรกๆอ่ะมันอาจจะแบบว่าเซลลูไลท์หายไปไม่มีเซลลูไลท์ผิวเรียบเนียนแล้วดูแบบว่ามันเข้ารูปตัวมันได้สัดส่วนมากขึ้นเวลามามองก็ดูแบบว่ามัน match กันมันแบบว่ามันโอเคอ่ะแต่ว่าเกิดใครนะคะใครที่แบบว่า อยากเนาะอยากจะไปทดลองหรือว่าอยากจะแบบว่าสอบถามข้อมูลอะไรก็สามารถติดต่อมาที่น้ำตลอดมาได้ที่น้ำตลอดเลยนะคะแต่ว่าจะบอกว่ารีบๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มีคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสั่งให้น้ำเอามาเผื่อแล้วอะหลายหลายเจ้าอะนะคะแล้วก็ ขอบคุณต้องขอบคุณสำหรับคนที่ไว้วางใจเนาะคนที่สั่งผลิตภัณฑ์น้ำนะคะไปทดลองใช้เนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำผ่านทางนี้กันอีกนะคะแล้วก็มีอีกตัวนะ ตัวนี้ก็น้ำก็ใช้ติดขนตาอยู่นะคะ นี่ให้ดู นี่ ใครนะคะที่อยากจะเอาไปติดขนตาสวยๆให้มันเด้งให้ลูกตามันโตนะ ปกติน้ำจะเป็นคนที่ตาตีมาก พอติดแล้วมันก็จะดูแบบว่าเห็นไหมตาโต ใครที่อยากจะเอาไปนะคะ ก็คือสามารถที่จะสอบถามทางน้ำได้ แล้วก็ ถามราคากันได้ว่ายังไงสิ่งตรงจุดที่เราเคยไปซื้อมามันถูกกว่า หรือมาอยู่ที่น้ำมันถูกกว่า เพราะปกติน้ำก็ใช้อยู่แล้ว เวลาน้ำจะไปซื้อบางทีน้ำก็ซื้อมายกเลย เพราะว่ามันต้องใช้อะ ถ้าเกิดของมันหมดมันก็ไม่มีใช้ใช่ปะ ดังนั้นเราก็ต้องตุนของไว้เยอะ แต่ว่าเกิดใครที่อยากได้เราก็แบ่งให้ แล้วก็มีอะไรอีก ตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้อีกนะ Tree Concept นะคะ เหมือนกันนะ Tree Concept ใครที่อยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ก็คือตอนนี้ก็มีหลายเจ้าแล้วที่สั่งไปแล้วน้ำก็ได้ส่งของไปให้แล้วนะคะ ก็ อะไรอีกล่ะ ทุกอย่างที่น้ำเคยมารีวิวให้นะ ถ้าอยากจะทราบราคาจากน้ำสามารถถามได้ทุกตัวนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยใช้แล้วมันโอเคก็จะมารีวิวกันอีก เนาะ พูดอะไรต่อดีอะ มีลูกค้ามาบอกว่าได้สั่งตัวนี้ของน้ำไปใช่ปะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ แต่ว่าหลอดอะหลอดมันก็จะเป็นหลอดคล้ายๆอย่างเนี้ยนะ สั่งของน้ำไป แล้วก็ เอาไปใช้รวมกันที่น้ำบอกอะชุดนี้ อันนี้จะใช้เป็นช่วงกลางวัน ทากลางวัน เพราะมันมีกันแดดด้วย อันนี้จะทากลางคืน เขาบอกว่าประสิทธิภาพก็คือ โอเค เวลาทา มันไม่หนืด มันรู้สึกว่ามันซึมเข้าผิวได้ง่ายกว่า ที่แบบว่าเราทาคนเดียว เพราะว่ามันจะมีบางรายที่เขาแบบไม่ชอบความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเหนียวเหนอะหนะของเนื้อครีมอะเนาะ เพราะว่าบางทีอะ ครีมอาจจะไม่เหนียวเหนอะหนะหรอก แต่ด้วยความที่เราไม่ชอบอะไรที่มันมาโบ๊ะบนตัว เวลานอนเข้าใจป่ะ มันไม่สบายผิวอะ แต่พอเราได้ตัวที่มันช่วยทำให้มันซึมได้เร็วมากกว่าเดิมอะ มันยิ่งทำให้แบบว่าโอเคอะ ขาวด้วย แล้วก็ไม่เหนอะหนะตัวด้วย เขาก็ได้สั่งไปนะคะ ก็แนะนำนะ ใครที่อยากขาวก็จะมีสบู่ที่น้ำเคยมาให้ดูอะเนาะ เขาก็ไปใช้คู่กัน เอาไปทา เอาไปล้างหน้าด้วย แล้วก็เอามาถูตัวด้วย ก็คือโอเค ขาวทั้งหน้าขาวทั้งตัว ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่สั่งของเข้ามากันนะเนาะ คนไหนที่ยังไม่ได้รับเดี๋ยวก็จะรีบๆส่งของไปให้นะคะ อย่าลืมนะ ตัวนี้ว่าตก ตัวนี้ แล้วก็ทุกตัวเลยตอนช่วงเนี้ย สามารถที่จะสั่งมาได้ภายในวันอังคารนี้เลยนะคะ แต่เนี่ยขอให้สั่งของมาภายใน วันอังคารละกันสำหรับ 3 ตัวนี้ เพราะว่าน้ำต้องไปเอาของแล้วของมันจะหมดแล้วมันไม่มีใช้แล้วยาก็จะหมดแล้วเหลือไม่กี่เม็ดเองอยากจะกินให้มันต่อกันนะเนาะก็คือตอนนี้มีคนจองมาหลายกระปุกแล้วน้ำจะได้รู้ว่าน้ำมันจะเอามาเผื่อกี่กระปุกไงเพราะว่า ถ้าไปเอารอบนี้ใช่ปะแล้วน้ำยังมีกินอยู่อย่างเงี้ยแล้วเกิดไปเอาใหม่เนี่ยไปสั่งใหม่คุณก็จะได้ราคาที่แพงกว่านั้นเข้าใจปะสมมติราคาที่ซื้ออะปกติอะมันขายประมาณ300กว่าบาทเนี่ยสมมติน้ำไปรับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่าได้ถูกหรอกเขาอาจจะไม่ได้ให้ถูกเลยขนาดนั้นใช่ปะแต่มันจะอาจจะถูกประมาณสักแบบว่า200กว่าๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้ำยังมีอยู่อะแต่ว่าคุณมาสั่งของน้ำใช่ปะแล้วน้ำสมมติว่าไปถามเขาเนี่ยซื้อให้แค่ขวด2ขวดอะราคามันก็อาจจะประมาณเกือบ300ไงดังนั้นแบบว่าพอน้ำจะไปเอาของมาน้ำก็มาค้างสต็อกไว้เยอะใช่ปะใครที่อยากจะได้ก็คือขอให้สั่งก่อนล่วงหน้าค่ะเพราะว่าน้ำจะได้รู้จำนวนนะเพราะว่าตอนนี้มีคนสั่งมาหลายกระปุกแล้วน้ำกลัวเอามาแล้วมันไม่พอแล้วก็ไม่อยากเอาของมาค้างไว้เยอะๆอะเนาะโอเคค่ะคลิปมันก็จะเลยแล้วแล้วเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกแล้ว เดี๋ยวไว้จะมาพูดต่อนะคะอย่าลืมนะใครที่จะสั่งของเข้ามานะคะสามารถสั่งมาได้ทางน้ำค่ะ แอดเมลน้ำมานะ num_nbd นะคะหรือจะติดต่อโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0876113341 ค่ะ ก็โอเคไปละบ๊ายบาย